ถ้าตัววูดชัคสามารถพยากรณ์อากาศได้ มันจะขุดไม้ได้มากแค่ไหน วูดชัค หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า Groundhog เป็นสัตว์จำพวกมาร์มอต ซึ่งเป็นสัตว์ฟันแทะชนิดหนึ่งที่คล้ายกับกระรอกดินขนาดใหญ่ในทวีปอเมริกาเหนือ สัตว์เหล่านี้ได้รับการยกย่องอย่างสนุกสนาน ในฐานะผู้พยากรณ์อากาศทุกปีในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา โดยมีการเฉลิมฉลองวัน Groundhog หรือวัน Groundhog Day ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปี ในวันนั้นในหลาย ๆ สถานที่จะมีการเรียก Groundhog ออกมาจากโพรง การที่สัตว์ตัวนั้นเห็นเงาของตัวเองหรือไม่ จะเป็นตัวกำหนดว่าฤดูหนาวจะยาวนานไปอีกนานแค่ไหน ตำนานการพยากรณ์อากาศที่สนุกสนานนี้มีรากฐานมาจากสมัยโบราณ ในยุคกลาง ผู้คนเชื่อว่าสัตว์จำศีล รวมถึงแบดเจอร์จะออกมาในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หากสัตว์เหล่านั้นเห็นเงาของตัวเอง หมายความว่าฤดูหนาวจะยาวนานไปอีก หก สัปดาห์ หากไม่เห็นเงา แสดงว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึง ผู้อพยพชาวเยอรมันนำตำนานนี้มายังเพนซิลเวเนีย ซึ่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นต้นมา ได้กลายเป็นศูนย์กลางของวัน Groundhog เมืองพังสุทาวนีรัฐเพนซิลเวเนีย จัดงานเฉลิมฉลองวัน Groundhog ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในแต่ละปี โดยมีพังสุทาวนีฟิลตัว Groundhog เป็นดาวเด่น วัน Groundhog ตรงกับช่วงกึ่งกลางระหว่างวันเหมายันและวันวสันตวิสุวัตซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวเคลต์และชาวคริสต์ในยุคกลาง สภาพอากาศมีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากเกษตรกรต่างเฝ้ามองฤดูการเพาะปลูกที่จะมาถึง และพิจารณาอนาคตของพืชผลและสัตว์เลี้ยงของพวกเขา เมื่อความเชื่อนี้มาถึงอเมริกา ตัวแบดเจอร์ดั้งเดิมจึงพบตัวแทนที่เหมาะสมในตัว Groundhog ทั้งสองเป็นสัตว์เลี้ยงลูกมนุษย์ขนาดเล็ก สันโดษและจำศีล แต่ทั้งสองชนิดก็ไม่เก่งเรื่องการพยากรณ์อากาศนัก บันทึกระบุว่าพังสุทาวนี่ฟิลทำนายการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิได้อย่างแม่นยำน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเรื่องเพลงกล่อมเด็กนั้น ริชาร์ด โทมัส ช่างเทคนิคด้านปลาและสัตว์ป่า พยายามหาคำตอบโดยการวัดโพรงของตัววูดชัก เพื่อดูว่าสัตว์เหล่านี้ขุดดินออกมาปริมาณเท่าใด โดยใช้ค่าประมาณน้ำหนักของดินหนึ่งลูกบาศก์ฟุต โทมัสสรุปว่าคำตอบของคำถามที่ว่าตัววูดชักสามารถขว้างไม้ได้มากแค่ไหนนั้น อยู่ที่ เจ็ดร้อย ปอนด์ต่อวันเลยทีเดียว